สวัสดีค่ะเพื่อนๆจากช่องปลายฟ้า channel นะคะ วันนี้เอาลอบมาดักขอบสระเนาะมันปลามันจะออกนะคะ เนี่ยวันนี้มันแห้งแล้วเนาะมันออกมาเนี่ยมันลอยปลาเกลี้ยงเลยนะคะ มันจะออก อย่างนี้มันก็เป็นปากท่อเนาะแต่ดินมันอุดแล้ว น้ำก็กำลังไหลมาไม่เอาจอบมาขุด ให้มันนั่นนะพ่อมึง
เราพรุ่งนี้อันนี้ให้มันตันแค่นี้ให้มันไปไม่ได้ นี่มัน
มันก็ท่อมันก็เป็นไอ้นี่เนาะ อยู่ใต้ถนนนี่นะตรงนี้ฝั่งตรงนี้ก็เป็นคลองเนาะ นี่นะคะ มันก็จะออกมามันก็จะไปคลองในคลองนะคะ เนี่ย ปากท่อตรงน้ำไหลซึมๆนะ เนี่ย นี่ปากท่อนะคะตรงน้ำไหล อันนี้ก็จะเป็นสระข้างบ้านเนาะ มีดมาฟันด้วยเนี่ยลกลกลก เนี่ย ขอบสระมันจะเป็นอย่างนี้ ปลาช่อนมันก็จะออก ปลาช่อนมันก็จะออกมาตรงนี้นะมันจะลงคลอง นี่เราจะเอาลอบมาดักนะคะ เอาสุ่มให้สูงๆเลย
ชั่วคราวมันเย็นแล้วมันไม่ทัน เลิกงาน
สังกะสีมาปิดได้ก็ดี มันไม่มีเฟือกมันจะอยู่หรือพ่อมึง
ชั่วคราวมันไม่ทันตรงนี้ทัน นั่งก็ออกไปเป็น
ว่าจะไปตลาดนะเนี่ย มีแต่ต้นอะไรกระถินยักษ์ ฝั่งโน้นก็ที่ ปลายฟ้านะคะ ฝั่งโน้น เป็นป่ามะม่วงมีแต่สระ อันนี้ก็คลองตัดผ่านเนาะ เส้นทางหลังบ้านเนาะ อันนี้ก็เป็นสระนะคะ สระหน้าบ้าน ถูกหวยจะโถมเลยนะคะยังไม่มีตังโถม โถมให้ลูกปลูกบ้านเนาะ รกนะคะ สระที่อยู่หน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็ที่ญาติกันเนาะอยู่ติดๆกันเนี่ย ฝั่งนู้นเขาจะปลูกไม้ไผ่ไม้อะไรเยอะนะ เป็นป่ากล้วยมั่งต้น สัก <coughs> ต้นสักบ้าง ฮะ อันนี้ก็ จะเป็นที่ของปลายฟ้านะคะแถบนี้ กล้วยนี่ก็แก่แล้วเนาะ ทางก็จะเป็นถนนทะลุได้หลายที่หลายทางนะคะ นี่ทางเข้าบ้านนะคะเพื่อนๆดู ทางเข้าบ้านอันนี้ต้นมะม่วง มะม่วงก็วายและหล่นปือดินเลย ปีนั้นได้เห็ดโคนตรงนี้เนาะ เห็ดโคนขึ้นเนาะ ได้ตรงนี้เป็นหม้อเลยนะคะ กกเสาไฟฟ้าเนี่ย ก็พามาดูนะคะพามาดูพื้นที่นะคะ อันนี้ก็ที่โล่งยังไม่ได้ปลูกอะไรนะ ถ้าตัดหญ้าก็สวยยังไม่ได้ตัด ช่วงนี้ยังตัดไม่ได้นะคะดินมันแฉะ ดินมันอ่อนตัดไม่ได้ อันนี้ก็ ที่ของปลายฟ้าก็อยู่อีกฝั่งโน้นนะคะ ที่ต้นมะม่วงสูงๆ เอารถมาด้วย เจอยู่นั่นแหละ <laughs> ขับรถไป ให้แฟนขับมา จะไปตลาดนะ จะไปตลาด ปลาช่อน โห เวลามันฮุบอะตัวใหญ่ๆ เนาะ จอดไว้ตรงนี้แหละ จะไปตลาด ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ จะไปตลาดค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ